Final นี้ยังไม่รู้สอบวันไหน ไม่ต้องไปกังวลไป วันนี้พี่เล็กจะมาแนะนำช่องทางการตรวจสอบตารางสอบปลายภาคให้น้องๆกันนะครับ น้องๆ สามารถตรวจสอบตารางสอบปลายภาคได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกตรวจสอบในระบบงานทะเบียนการศึกษา น้องๆเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักทะเบียน คลิกที่เมนูนักศึกษา และเลือกระดับปริญญาตรี จากนั้นกด Login with ซี เอ็ม ยู Account และเลือกเมนูตารางเรียนและกำหนดการสอบ ก็จะเจอตารางสอบของน้องๆแล้วนะครับ ช่องทางที่ สอง ตรวจสอบผ่านระบบค้นหากระบวนวิชาที่เปิดสอน น้องๆ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักทะเบียนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่เมนูค้นหากระบวนวิชาที่เปิดสอน แล้วก็พิมพ์ค้นหากระบวนวิชาที่ต้องการหาวันและเวลาสอบได้เลยนะครับ ช่องทางที่ สาม ตรวจสอบผ่านตารางสอบปลายภาค เข้าไปที่เมนูค้นหากระบวนวิชาที่เปิดสอนนะครับ และคลิกที่ตารางประมวลผลและตารางสอบ จากนั้นกดเลือกที่ตารางสอบปลายภาค ก็จะเจอตารางสอบปลายภาคแล้วครับ น้องๆ สามารถค้นหาผ่านรหัสกระบวนวิชาได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่พบรหัสวิชาในตารางสอบ น้องๆ สามารถเลื่อนลงไปตรวจสอบวันและเวลาสอบในช่อง Regular Exam ได้เลยนะครับ โดย Regular Exam จะอิงตามวันและเวลาเรียนของน้องๆ นะครับ ช่องทางที่ สี่ ตรวจสอบผ่านแหล่งข้อมูลการสอบปลายภาค ประกาศคณะ วิทยาลัย หรือสถาบัน เข้าไปที่เมนูค้นหากระบวนวิชาที่เปิดสอน จากนั้นชี้ที่ตารางประมวลผลและตารางสอบ แล้วกดเลือกเมนูแหล่งข้อมูลการสอบปลายภาค ประกาศคณะ วิทยาลัย หรือสถาบัน เมื่อกดเข้าไปแล้วก็สามารถตรวจสอบวันและเวลาสอบของแต่ละคณะได้เลยนะครับ โดยเมนูนี้สามารถตรวจสอบห้องสอบได้ด้วยนะครับ สะดวกสุดๆไปเลยล่ะ แค่นี้น้องๆก็สามารถตรวจสอบวันและเวลาสอบด้วยตัวเองแล้วนะครับ ง่ายไปเลยใช่ไหมล่ะ หากน้องๆมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Registration Office Chiang Mai University ครับ